คนเข้ามากี่คนแล้ววะ
ดูกันนะครับหนูๆน้องๆ
โหลมึงไอ้ต้นกล้าไปให้โอจีฆ่าเลย
หกคนนี่หกคน
อยู่ตรงนี้ไอห้องเก็บของก็ที่เป็นกล่องที่
หายคนหนึ่งอะเกม เตรียมเลยเฮียดำเฮียไอ้ดำไอ้ชิบพวกไอ้ชิบพวกดำยี่เลย
กับอะไรดี
ดูโปรไฟล์แต่ละคนนะดำกันหมดเลย
กูของให้ไม่ได้ที่มึงหาเสียงเลย
ดูโปรไฟล์แต่ละคนผิวดำกันหมดเลย
แก๊งพวกเราไปแก๊งไอ้ดำไปหมดแล้วไอ้แก๊งพวกเราไปแก๊งไอ้ดำหมดแล้ว
โอ้โห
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 ไม่เสียงตัวเลย
นี่แหละที่แอบเยอะชิบหายเฮียตรงเลยอะ
โอ้ยไอ้ที่หนึ่งหน้าที่โอจี
ด่านนี้ที่แอบเยอะ
มึงดูหน้าตากูด้วย
ตายืด
ดำกันหมดเลย
ตายืด
ไอเอแม่งไม่
บาย
ว่าคือ
ออนโคตรเสียใจเลย
อันนี้ใครวะ
ใครวะดิสเพย์เนมใคร
ไอเดียวอะ เดียวเดียว
ไอเดียว
เดี๋ยว MRE
ดูชื่อฮิว
ไปลุย
ดูการแต่งตัวแต่ละคนดิดูการแต่งตัว
มึงต้อง R6 ไม่มึงฟังกูมึงต้อง
เนื้อ
R6 จะเนียน ไม่เหมือนมึงอะ
เดียวกันเออคนพี่ก็จริงขึ้นไปด้วย
สีกูมันเข้มมาหน่อย มึงอะเหมือนอันนี้
ไม่เอาแค่ซึม
นี่ มึงได้อยู่ไหมเกมนี่มาดูกูเนี่ยอยู่กับกูแหละ
อ่าอ่า
มึงได้อยู่ร้ายแต่กูกลัวถ้าขยับไว้ถ้ามึงไม่ได้ขยับใช่ไหม
อืม ผมไม่ขยับไม่ขยับ
กูเลย อยากให้มึงปรับเป็น R6 เว้ย
อันนี้อาโทผมไม่ขยับไม่มีมันไม่ขยับไง
แล้วนะกูขอดูอวตารกูก่อน
ดีละ
เห็นไอ้ตัวข้างล่างนะปะ
เฮ้ย
กูดูอวตารกู
ดูนะครับเขาจะหากูเจอไหม
เอ้ยมึงลองกดสเปซอีกข้างบน เอามึงมองหาตัวเองเว้ยใครวะเมื่อกี้ใคร
ไอ้ยี่คนรอดไอ้ยี่รอดเฉยเลยอ่ะอะไรอ่ะ
มึง
เฮ้ย
รอละมึงไม่รอละ
มึงอย่าพูดกันดิ
มึงไม่รอละมึงไม่รอละ
เฮ้ยพูดกันทำไมอ่ะเฮ้ย
เอาไป
ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอเดียวมึงโง่ไม่รู้หรอก
อย่าลืมนะ 2 นาทีใบ้
เออสองทีใบ
ตรงนั้นแหละ
ทุกคน มีคนแอบเนียนเป็นสีน้ำตาลอยู่นะ
เออ2 นาทีเราต้องเงียบกันแล้วนะเรา
ระดับมึง ไอ้มันไม่เห็นจริงวะตัวกูโคตรเนียนเลย
ต้องหาเองนะ
มีไม่กี่คนอ่ะ
ไอ้มันไม่เห็นจริงเหรอหรือมันเห็นวะ
แล้วก็มีตัวสีดำตัวหนึ่งที่แอบอยู่ตรงสีน้ำตาล
ไม่ กลัว มันเห็นไม่ เหี้ยอะไรสัตว์ฮะ
มันก็เกินไป
เออเหี้ยกูก็แค่บอกว่าไม่เห็นเหรอวะ
บอกแค่นี้แหละไม่ได้อยู่แถวนี้
เหี้ย
เอออ่ะกูบอกแค่นี้นะไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วย
เหี้ย
บอกแค่นี้นะกูอยู่ไกลมาก
บอกแค่นี้แหละ กูอยู่สีน้ำตาล
อยู่แถวนั้นแหละ
เหมือนที่ต้นกล้าบอกไอ้เหี้ย
สีน้ำตาลสีน้ำตาลทุกที่เคยเห็นป่ะสีน้ำตาลทุกที่
อยู่แถวนั้นแหละ
กูโคตรเนียนอะจะไปเกม
เออมาตะพายเหรอ
มันไม่มีทางที่มาได้เอ้ย
อ่ะเร็วเร็วใบ
มึงแพ้แล้ว
เออสวัสดีครับสวัสดี
มึงแพ้แล้วไอ้เหี้ยมึงแพ้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมามอบตัวครับ
เห็นเนาะ
เชื่อไหมเดี๋ยวแม่งตายเฮียเนี่ย
ไม่กูมอบ
พี่จีคิดว่ามันเห็นปะ
ไม่กูมอบตัวไปแล้ว
ไป ขยับกระโดดไปกระโดดกระโดดไปตรงนั้นอ่ะ
ดูโอจี
เนี่ยเออ
ดูโอจี
ไปตามมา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  กูมี step อยู่ เนี่ยพออิฐมันขึ้นมาให้
บูตี้ดูที่ที่กูอยู่ดิ
มันก็หล่นมานี่ไปเลยเห็นไหม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเมื่อกี้เพลินเมื่อกี้เลย
อ่า
เนียนนะ
เห็นแล้วเนียนมากเลย
เดี๋ยวมึงเห็นทาง
พวกเราไม่พวกหาไฮไลท์
ที่
ข้างล่างไหมแก
จ้ะ บาย
เอาไอ้เหี้ย
อ้าว มามึงตกไปในนั้นทำไมล่ะ
เฮ้ยมึงแพ้แล้วเว้ยไอ้เหี้ยอิฐมันอยู่ใกล้มึงมากเลยรู้ป่ะ
ที่มีการติดตัวของใครวะเนี่ย
แค่ไหนเชียววะ
กูถึงบอกไงว่าให้ปรับเป็น R6 ไอ้เหี้ย
แล้วก็ปูนไป
เฮ้ยเกมเดี๋ยวกูลงหา
มึงดูโอจีดิ
เออ
ไอ้กูว่าไอ้สีกูเนียนกับนี้มากเลยเว้ยเกม
เออว่ะเออว่ะพี่จีคนเนียนเลยเอ้ยพี่จีอยู่ข้างหลังข้างหลัง นี่ พี่จีคนเนียนตอนเนี้ย
กูแค่เดินมาทำอย่างงี้ไปเกมเนี่ยชนะเลย วิวโคตรเนียนอะโคตรมนุษย์อยู่ร้ายอะ
มึงรู้ไหมกูเดินเล่นเยอะมากเลยนะ
อ้าว
ตายแล้ว
เกมเนี้ย
เอา EP 1บายแล้วเอาอี
ไอ้คาวาอี้
อ๋อ
ไม่ด่านเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อ
สีเหลืองอะเนี่ย
เฮ้ย easy อะไรยังไม่ได้กลับมาเมื่อกี้ฮัลโหล
ด่านอะไรเอ่ย
มาแล้วกูทอดแล้ว
ด่าน
เอ้าไอ้สัตว์ด่านเดิม
ไอ้ด่านเดิม ด่านเดิม
เฮ้ยที่เดิมที่เดิม
เดี๋ยวไอ้เหี้ยแมปไม่โหลด
ที่เดิม
แล้วดูผิวแต่ละคนครับทุกคนดูผิวแต่ละคน
อ่ะแล้วแบบโหลด
ว่าเป็นวะเนี่ย
อะไรอะอะไรวะเมื่อกี้
ดูผิวแต่ละคน ไอ้หมีโตด้วย
ว่ากูเป็นวะ
เดี๋ยวเราก็เฮียเลยบาย
เขาฆ่า
โอ้โห โตกาโตกา
ไม่ได้แล้วน้องโทค่ามันเห็นที่แอบกูเยอะ
เอ้ยตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาไม่ดีไอ้เหี้ยทางตัน
กูหาต้องการมา
ได้เวลาเริ่มหากูหาไปเลย
เยอะอยู่ มาอย่าพูดเลยนะ
เออกูดูอยู่
บอกแค่เนี้ยถ้าต้นกล้าไม่เห็นกูตาบอด
ตาบอดสีเหรอ
เนี่ยต้นกล้ามันแอบมองขึ้นมาเลย
ตาบอดเลย
แต่บอดสีอะดิ
ตาบอดสี
การแอบถั่วฝักยาว
บอดสีอะดิ
บอกแล้วต้นกล้ามันมองขึ้นมาเนี่ย
เห็นได้แล้วนะต้นกล้า
ตรงนี้แหละรอด
การแอบถั่วฝักยาว
ไอ้ เกมแบบอาหกอ่ะ
เกลียด
เอากับหัวเหลี่ยมอ่ะ
ไอ้นั่นนะ
ตรงนี้แหละรอด
มองเลย
ต้นกล้าแก่ง
แล้วกล้องมันหาไง
ซูมออก
จริงนี้
วะกล้อง
ซูมออกซูมออกซูมซูม
หาซื้อไง
โอ้โห
ซูมซูมมาขวาน่ะมึงเห็นกล้องไหม
เห็นแล้ว
นั่นแหละ
มันจะรู้ก็กล้องมันซื้อไง
มันจะอยู่ น่าจะเปิด
น้องโทค่ากำลังกดดูกล้อง
กดดูกล้อง
กำลังมองหาทั้งเกมไอ้เหี้ย
โอจีมึงลองดูตัวกูดิโอจี
ไอ้เหี้ยมันโคตรเด่นอ่ะใครมองไม่เห็นมึง นี่เราไปด่านนี้ที่แอบไหม
ไม่เนียนแล้วนะ
มันด่านแม่งที่แอบแม่งน้อยไอ้ด่านเนี่ย
เยอะนะ
คนไม่
ถ้าตัวสีขาว
เขาว่าน้อยแบบกูว่า แม่ง
2 นาทีแล้วฮัลโหล2 นาทีแล้ว
ไม่หา
กูอยู่ตรงแถวสีขาว
อยู่แถวนั่นแหละ
และ มีอะไรบอกที่เด็กมันไม่มีความเนียนเลยอะ
ใครวะ
ไอเด็ก
กูอยู่
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตรงกับต้นกล้าอยู่ตรงเดียวกับต้นกล้า
เลยไป
แหละ
ที่หาอยู่เฮ้ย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 
ใช่ตอนนั้นแหละที่มีสีอะ
ไง
เยเคไม่อยากหาทางนี้ดิ
สติป อะไรวะ
อะไรอะเอาเรียบร้อย
เฮ้ยมึงลองดูไอเดียวดิไอเดียวไม่มีความอะไรเลยมึงลองไปดูเลย
เรียบร้อย
แบบนั้น
เออใครบ้างนะเมื่อกี้
ใครทำอะไรอะ
ไม่พอแล้วเหี้ยพอแล้ว
อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เลยตอนนั้นแหละไอ
เออตรงนั้นแหละอยู่ในใจอยู่ในใจอ่ะ
ตรงนั้นแหละประมาณนั้นแหละประมาณ
อยู่
ไม่เจอหรือ
นั้นแหละ
ในใจอ่ะอยู่ในใจ
เปล่าจะเจอหรือเปล่า
เดี๋ยวกูจะใบ้ให้นะว่ามีคนนึงอ่ะอยู่ใกล้มึงระยะไม่เกิน 200
ใช่ ใช่ไหมเกม
ใช่
ใช่ไหม bluezy ใช่ไหมน้องโมเดล
ใช่ใช่ ใช่
ต้นกล้าเห็น
เห็นแล้ว
ไอ้
<laughs> ไม่เนียนเลยอ่ะทำไมมันไม่เนียนเลยอ่ะ
こんにちはสวัสดี
ไอเกม เกมแทรกซึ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 ม
ว่า จะ สบาย
เรียบร้อย
ไม่เดี๋ยวเลิกจะโดดลงไอ้เย้ย
จบเลยมึงอ่ะ
เรียบร้อย
เหลือเลยโมเดลกับพี่บู
เนี่ยเดี๋ยวเป็นโคตรไม่เดียเลยหาไม่เจอได้ไงวะ
เฮ้ยเหี้ย
ตอนนี้พี่บูเริ่ม
โอ้โห
โง่ไอ้เหี้ย ไอเดียแม่งโหโคตรโคตรเนียนอ่ะโคตรมฤตยูอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นได้ไงวะ
เฮ้ยไม่เห็นได้ไง
โอ้โหไม่เห็นไอเดลอ่ะโอ้โหต้นกล้าไม่เห็นไอเดลอ่ะ
เนียน
มึงลองเดินกลับไปดิต้นกล้าเมื่อกี้สีม่วงอ่ะ
<laughs>
เอาอยู่
เดิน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 มาเจอแล้วเมื่อกี้เดินมาเจอแล้ว
ต้นกล้าต้นกล้า
ไม่เชื่อไอ้เหี้ยมันยืนไม่
เฮียโม มันอยู่ตรงสนุกเกอร์อ่ะมันอยู่ตรงสนุกเกอร์อ่ะ
ที่มึงเจอเพราะมันยืนออกมาไอ้เหี้ย
อยู่ตรงลูกบอลอ่ะลูกบอลสีม่วง
สีม่วงอ่ะที่อยู่ข้างล่าง
ที่มึงเจอเพราะว่ามันเดินมาบอกมาหาไอ้เหี้ย
โอ้ ดันล้านด้วย
เอ้ยสีดำ
ดันล้านนี่ดำดำดำซ่อนเยอะนะ
เนี้ยสีดำสีดำสีดำ
เปลี่ยนดำละ
โอ้โหเดาโอ้โหเดา
โอ้โห
เดา
ดำกัน
ดำไม่อยู่
ยี่ดำกันเต็ม
ไอ้เดา
กูไปแอบตรงอื่นดีกว่า
เลยอ่ะ
เปลี่ยนสี
อ่าเป็นตัวอ่า
บาย
ไอ้ bluezy ดีศาสตร์
มันมี
มันละอี
เฮ้ย
คนเขาตัวสีดำมาหาในที่ที่เป็นตัวสีเนื้อตัวสีที่ไม่ใช่สีดำเนี่ย
เท่ตาย
มึงลองคิด
อะไรอะไร
ดิคนเขาจะแอบไปสีดำเว้ยเขาจะแอบไปสีดำเว้ย
มัน มันแค่ซอฟ มันแค่ซอฟ
ผม400
โอจี
650 แล้ว
จี
ตอนนี้กู
400
โอจี
500
เฮ้ยลดลง
กูบอกให้คือกูจากกูที่เกือบ700
เฮีย กูรู้ไอ้เกมอยู่ไหนไอ้เกม
เหี้ย
กูรู้เลยไอ้เกมอยู่ตรงไหนเฮียถ้า700อ่ะ
แม่งมีอยู่ที่เดียวอะ แล้วกูก็เหมือนจะรู้ด้วยว่า พอจะมีใครอยู่แถวเนี้ยแถวเนี้ยเออ รู้จะอยู่ละ
ไม่เห็นได้ไง
บ้าน่ะ
ไม่เห็นได้ไงก็กูไม่ได้สาหาที่เดิมมึงไง
กูหาแป๊บ
พิมพ์อะไร
จุด จุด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 
บาย
ตรงนี้แหละไอ้เหี้ย กูไม่รู้ว่ามันคือเหี้ยอะไรอยู่
เอ๊ะกูบอกแค่เนี้ยอยู่ระยะจู เมตร
10 เมตร
อยู่แค่ 10อะ10ด้านซ้ายหน้าจอกูอะ กูใบ้แล้วนะว่าอยู่แค่ระยะ10
โดดขึ้นได้ไหมครับจังหวะนี้เราโดดขึ้นจะตอนนั้นครับโดดไม่ขึ้น
เอ้ยขึ้นไม่ได้ทีวะ เออ
มันจะโดดเครื่องโค้งเวลาไปแล้ว
เฮ้ย
กูบอกแค่นี้แหละ มึงเสียเวลาหากูเยอะนะถ้ามึงจะหากูอะ
โอจี โอจีอยู่ไหมวะ
เออเออ ผมส่งคำใบ้ไปในแชทแล้วนะ
อ่าเป็นแท็ก
โอจีไม่อยู่
พี่ก็ได้เดินออกไปแล้ว
เออเออเออคำใบ้ผมเครื่องดื่มอร่อยดี
อ่า กระป๋องอร่อยดี กระป๋อง
มากดท่าตรงไหนไว้เกม
กูอยู่เดียวกับกูอยู่โคตรไกล bluezy อ่ะ
bluezy กูบอกแค่นี้แหละ IOG แอบแบบกู
เหี้ยกูจะรู้ไหมเนี่ยเหี้ยดำกันทั้งคนทำกันทุกคนเลยเนี่ยสัตว์
ดำ
โคตรเนียนอ่ะโคตรฤดูอ่ะ
ไอ้400แล้ว
โอจี โอจี
มึงไม่เห็นจริงเหรอวะโคตรเนียนอ่ะ
ไม่เห็นเดี๋ยวมึงดูคลิปกูเลยมันไม่เห็นจริงๆนะเดี๋ยวมึงมาดูคลิปกูเลยมันไม่เห็นนะ
โอจี
อาคลิปอยู่อ่ะ
ไม่เห็นนะ เออใช่มันไม่เห็นจริงๆนะมึงมาดูคลิปกูเลยมันไม่เห็นจริงๆนะ
เดี๋ยวเห็นด้วย
โอจี
ฮะ
มึงกดท่าตรงไหนนะในคอมอ่ะ
เอ้ยกดทีกดที
ทันเลยอ่ะโอ้ไม่ได้ฆ่าสักคน
ไอ้ยังเดือดร้อน
เนียนอะ
เลยอ่ะ
ไอ้ยังเดือดร้อน
ไอ้เหี้ย คือโคตรฤดูเลยไอ้เหี้ยไปกระโดดไอเดียว
ชาลาต้อง
เอาผิดไปหน่อย
โอ้ไม่ได้ฆ่าสักคนเลยอะไรวะดำกันทุกคนเลยอะ
ต้องเรียนละ
อะไรนะเกม
จะได้ด่าเวิร์กช็อปอ่ะ
หัวพี่ออกอีกแล้วหัว
เวิร์กช็อป
โอ้
อันนี้ก็ต้องสีฟ้า
ห้องของอีตาล
อีทาน
แล้วดูแต่ละคน
เอ้ยมันเอ้ยของกูเชน20อ่ะกูว่ากูได้เป็นแน่เลย
เอาผมก็20%
อ้าวเหี้ย
ของกู 10%
25%
อ้าวบ้า
อ่ะไป
คนไอ้เกล ไอ้เกล
25% ไม่ได้เป็นนี่อ่ะ
มัน เท่าไหร่คุณบัตรไอเปอร์เซ็นต์อะ
ด้านบนอะ
ดู
เกมไหน
เกมมันก็จะอยู่ร้าย
เกม
อยู่ด้านล่างพวกมึงทั้งสองคนน่ะ
เห็นไหม
บอกแหละที่ถ้ามึงหาที่เดียวได้คือมึงเจอแทบทุกคนน่ะ
ไม่ตรงไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วหนึ่งศพ
อ้าว ใครตาย อ้าวใครตายอ่ะโอ้ดีโอ้ดีโอ้ดี
เอา
อ่า
น้องมูจิกำลังแทรกซึมอยู่
เดินมั่วๆโดนเฉย เฮ้ยสวัสดี
ไอ้หีจัดเลย
เอาไปแล้วหนึ่งสามศพ
ไอ้เหี้ยแม่ง หนีเลยสัส
ยี่กำลังหนีจริงดิไหนดูเก้าอี้ดิ
เออเขาก็หนึ่งสอง
เหี้ย
แล้วก็ต่อฮะ <chuckles> กูบอกเก้าอี้นี่เท่ากับกูให้หลายคนแล้วเนี่ย
โอ้โหอันนี้โคตรเนียน
พี่บูผมให้พี่บูผมว่าเสื้อ
สวัสดี
อ่ะไปแล้ว
เฮ้ยเล่นในเซิร์ฟวีก็ได้ตังค์ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ได้
ได้
โอ้
อืมอืมอืม
เอาไปแล้ว
อืมอืม อืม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 
ดูคนทำตัวข่าว เฮ้ยคนนี้เขาซ่อนเนียนอยู่นะ
ผมเกลียดน้องโมเดล
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นต้นกล้าเลยนะถ้ากูไม่ซูมเนี่ยไอ้สัส
อ่า
เกลียด
เนี่ยชิบหาย
และนั่นน่ะ
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้
เกลียด
เกมมึงหันไปมองด้านหลัง สิวะ จะไปก่อนโอ้
เออ
โง่จริงๆ ก่อนมึงใช่ไหม
ดูมั่ง
โคตรเฮียเลย
ด่านนี้ เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปโคตรเกรียนอ่ะ
โอ้โห
อ่าฮ่า อ่าฮ่า
ด่านนี้แหละ อ่าฮ่า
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 อันนี้แหละ กูว่ากูเป็นว่ะ
ไม่รู้ว่า
ผมว่า
กูกลายเป็น
ผู้ชายตรงไหน
โต๊ะ ดีกว่า
ไงกูบอกแล้วควาย
บาย
อ่ะโอจีนะฮะ
ก็ที่แอบโง่ๆมันเยอะเว้ยแล้วกูจะโดนต้มบ่อยไปด่านเนี่ย
กบต้ม
แล้วใครมันบ่ายข้างบนหัวกูได้เสียงเลยไอ้เหี้ย
กบโดนต้มกบโดนตบ
เดี๋ยวกูขึ้นไปหาไอ้เหี้ย
โอ้บั๊กใช้ไม่ได้แล้ววะ
รู้แล้วแซกซื้อดีกว่า
ฟังอะไรวะ โอ้สีไม่เข้าเลย
แซก โอเครู้แล้วเงียบเงียบ
นี่แหละตรงนี้แหละ the best
ให้มันมาบ่ายบ่ายบ่ายเหี้ยอะไรวะสัตว์
เกลียดเดินไอ้เหี้ย AFK ละ
เอาเป็นบายบายบาย
ส่วนอะไรวะไอ้ทางเสียงอย่างนั้น
ตัวที
อะไรนะ
ฮะ
ตัวทีน
บายบาย มาดูน้องหมีเพนกวินกันนะครับ
ไอ้ต้องอินเบฟเหรอ
เออเช็คดีๆพี่โอจีเช็คดี
โอ้วางกล้องอย่างนั้นเลยเหรอน้องโอจี
มาดู
เฮ้ย ว่าไงน้องสาวถ่ายรูปเลย
เรียบร้อย
แก
ต้นกล้าลองดูกูดิ
ดูกล้องไงวะ กดดูกล้องไงวะเนี่ยวิวคาเม เนี่ยใครเดินนะ
มันซื้อกล้องกี่บาทอะ
เดิน เนี่ย
ซื้อกล้องกี่บาทวะ
ที่แอบตรงนั้นที่แอบง่ายๆพี่โอจีไม่เจอแล้วอยู่โคตรใกล้เลยตอนจุดจบแล้วมาเจอผม
ตัวละคร
อย่าพูดสิ
อยู่ตรงล่างเลยอะล่างต้นไม้เลยอยู่ข้างล่างสุดเลย
400 400 400
กูหาจากมือ500โอจี
700
500
500 500
เอาเฮ้ยเดี๋ยวไปโอจีเริ่มโดนแล้ว
มันต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆเลยเว้ย
ไล่อะน้องโอจีอย่าเดินมา
หรือเปล่าวะ
จุดลับของกู
ไม่ ไม่ได้แอบนี่ไหลงู
มันตะไคร้
ไปเก็บเงิน
เฮียกูได้ยินเสียงบ่ายเฮียแต่กูแม่งก็มารอบทิศทางเลยเฮีย
สวัสดีค่ะ
แม่งมา360องศาอุทุย360องศาเลยเฮีย เหี้ยเสียงบ่าย
เสียงตบมือ
เหี้ยเสียงบ่ายแม่งมา300ทุย360องศาไอ้เหี้ยกูสะอึกอย่างเงี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะสัตว์
แทบไม่มีใครอยู่ด้านบน
มาพี่โอจี สวัสดี
ลืมไปเปล่าคำว่าแทบไม่มีใครอยู่ด้านบน
ไอ้เหี้ย
โอจีด้านหลังเพื่อน โอจีกูคนไม่เนียนเลย
นี่นี่นี่เลือดตัวเดียวแหละ เฮ้ยจะขึ้นไปอ่ะ
โอจีด้านหลังอ่ะ <laughs> ด้านหลังอ่ะ
รู้ เจอ หลุม
อืมปกติ
ด้านหลังอ่ะ
กูก็อุตส่าห์บอกกันนะว่าแทบไม่มีใครกูไม่ได้กดเลย
นะ
ตอนนี้โมผมไม่มีเสียง โอ้โห
อ่ะ
อ้าว The Workshop
อันนี้เนี่ย
อันนึงเปลี่ยนผิวก่อน
เหี้ย ไอ้พวกกากหาไม่เจอไอ้โง่
<laughs> เรียกว่า
เออเชื่อบอกตานี้ผมเป็น
เก่งกันใส่ ไอ้ทีเชิ้ตเดอะล็อกว่ะ
กูนี่ใส่ทีเชิ้ตเดอะร็อก
บ้าอะไร
นั่นไงกูว่าเลยทีเชิ้ตเดอะร็อก
เชื่อ
รอบนี้
เชื่อเปล่าตอนนี้
R6 แน่นอน
ผมจากข้างๆ
ผมเป็น
เออโก
บาย
บาย บาย
อันนึงเดี๋ยว โอเค
นั่นแหละ
กูก็เห็นเดือดกันแหละนะโอจี
โคตรไกลกันเลย กูเหี้ยต้องอึกแล้วสัตว์ ดีดี เออเหี้ยเหี้ยสัตว์
จะบ้าอะไรนักหนาวะ
โอจีมึงเห็นกระดานไว้บอร์ดสีขาวๆไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ตามไปแล้วเราคณาพงษ์วันนี้
โทษที
เรียวมอบตัวซะ
บาย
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 ไอ้ไหน
บาย เฮ้ยเหี้ยรอดเฉย
มึงต้องขอบคุณกูแล้วเนี่ยโอจี
ไอ้สีเหลือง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  yellow yellow
เหี้ยกูรอด
yellow
ไอ้เหี้ยมึงไม่น่าพูดเลยสัตว์กูตบแม่งเลยไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหม กูไปอยู่ว่าตรงยางอ่ะเกม
โอจี โอจีมาโอจีมาส่องกูดิ
พวกมึงแอบที่โง่ๆกันอ่ะมันที่เก่าแล้วเว้ย
ที่โคตรเก่าเลยเว้ย
แน
โอ่้
ไอ้เหี้ยต้องกล้า
อันแน่
อะ
เรียบร้อยตายหมด
อันแน
ไม่ไง
่
ตายหมด
แท่งสีฟ้า
เฮ้ยเราตีเคแอลโคตรเดียนอะ
เอ้ยไอ้เหี้ยแอบ
ตีเคแอบอยู่ตรงมึงอ่ะเกมแถวมึงอ่ะ
โคตรเดียนเลย
สีฟ้าๆอะ
ไอ้เหี้ย ตาหน้าเดี๋ยวไปเป็น
กูไม่ให้อยู่นะ
อ๋อเสียว่า
ผีก่อน
มันใกล้มากนั่นแหละมันอยู่นะ ไม่ทันหรอกไอเกมอ่ะอยู่นั่นมันอยู่ในนั้นอ่ะ
ไม่ทันหรอก ไอ้โซเอมาว่ะ อ้าวรอด
แต่กูก็หาได้เยอะกว่าพวกมึงอีกนะ
เห็นหน้าหนูแบบเองอยู่ในหัวเลยอะ
บอลได้บอลพาวเวอร์
มึงต้องไปดูของไอ้นี่เว้ยที่มันเป็นไอ้อะไรวะ
ตึง
เอา
ตึง
ตึงเปียะ
ที่โดนเราลง TikTok บ่อยๆโคตรเหี้ยเลย
โอ้โห
อ้าวไอ้
โลกาโลกา
นี่
ตรงนี้แหละ
มาว่ะ
ไอ้ดำไอ้ดำทั้งกี่ตัวเนี่ย
ดำดำกี่คนเนี่ย
บอลได้
โคตรเอาชื่อเลย
มึงคิดดูนะ 25.14% ยังไม่ได้เป็นอ่ะ
ไอ้บัสเป็นแน่คอยดูรอบเนี้ย
คนเดิม
มันก็
น้องโมเดล
ไอ้เหี้ยฮิวมังกรซอ
มันกันโซ
มังกรซอ
ใครสะอึก
กูอะไม่ ต้องการแผนการรับตัวกูไปหรอก
โอ้โห
วิชารับตะเกียบไปหรอ
ไอ้เชี่ยนี่เล่นบักไอ้นี่เล่นบัก
ใคร
ไอ้นี่เล่นบัก
ใครบัก
ไม่มี
มาแล้ว
มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีคนตาบอดไหม
ตาบอดสี
เออตาบอดสี
ตาบอดหน้า
บอดสี
ได้บ้าบ้า
ว่าเกม
ฮะ
อยู่ไหนวะ
เอามึงมาทำอะไรตรงนี้วะ
เขาตบ
ฮัลโหลไอ้เหี้ย ถ้าน้องโมเดลหา
เสื้อหยิน
ตัวสองต่อเลยนะ
เสื้อยิง
ดูกันนะครับว่าจะมีใครตาบอดสีไหมเอาไปแล้วครับหนึ่งศพเฮ้ยรอดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยเดวปิงอ่ะเดวปิง
ไอเดียวปิง
ไม่ไฟมันเลยเหี้ย
ไอเดียวปิงอะ
เฮ้ยมันวาร์ปได้มันวาร์ปมาใส่กู
บัตตายแน่บัตตายแน่
ไอ้บัสตายแน่
โมเดลเปิดโปรน้องโมเดลเปิดโปร
แม่ก็ คนธรรมดา
ไอ้เหี้ยท้องข้าว
โมเดลเปิดโปร
เฮ้ยว่าตบฟอก
แพ้แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย
หากูเจออะไรกัน
เอาเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งล่อมาหากูอะไอ้สัตว์
เห็นละ ไม่ใช่ดีกว่าโอ้ยเหี้ยนึกไม่ใช่สัตว์
เหี้ยรอดได้ไงวะ
ไอ้กี่วิอ่ะ
คือน้องโมเดลวางกาวอ่ะ
จริงๆแล้วเรียนไม่อยู่ตรงทีวี
ทีวีน่ะ
เกมทีวีเว้ย
อ๋อที่เดิมอ่ะ
ที่ว่าวิ่งไปแทงอ่ะ
บาย
เซ็กซิมเซ็กซิม
รู้สึกกูลาสังหรณ์ดีแล้วไอ้เหี้ย
เปรี้ยวจริง
แซ่ซึมเรียบร้อย
ไอ้
เอาหนีไปดีกว่า
โอ้โอ้ไป
กูเจอละไฟนี่
เฮ้ยกี่วิอ่ะ
อะไรล่ะ
บาย
แม่เมื่อกี้แทรกซึม
แซ่ซึม
ไอ้ตรงแถวชั้น
ไอ้
ไอ้ไม่กูเห็นในเกมแล้วเหี้ยแต่ถ้ากูไปหาถ้ากูไปหาเกมกูแพ้เว้ยกูเลยเลือกไปหาไอ้เหี้ยเอเว้ย
มึงก็ไม่ทันอยู่ดีเว้ย
โอ้โหด่านนี้
ด่านนี้แล้ว
เอมันมีโอกาสทันเว้ยถ้าแม่งไม่วิ่งหนีไอ้เหี้ยถ้ามันไม่รันนิ่งแล้วกันโนบอะ
แล้วหนู
จริงนะเนี่ยโอกาสเป็นกู26%
เฮ้ยแม่กู12%ยังโดนเลยแม่
156% อ่ะ
ฮะ
2.56% อ่ะ
บ้า
ไอ้บ้าเป็นเลย
กูต้องเป็นอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย
นี่คือพลังของ 26%
26%
ไอ้เหี้ยสีฟ้าเต็มเลยสีฟ้าโคตรเยอะเลยเหี้ย
เหี้ยกูบอกเก
สีฟ้าโคตรเยอะ
เอาน้องเกมคนแรกถ้ากูเจอ
เกมไหน
ใครวะกูเห็นสีเหลืองใครวะสีเหลืองนั้นใครวะ
ต้องแบบนี้แล้วกัน
คือมังกรซอ
เอ๊ะกระเถิบไป
เห็นตัวเองเลย
กระเถิบไป
เออมันไป
โอที กูบอกเลยกูโคตรไม่เนียนกับสีอะ
หนังมันเลยอยู่นะเลยอะ
กูไม่รู้จะอยู่เลยวะ
ตามีมันอับภัยร้าย
ไปเลย
บาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใครมา
กูเห็นคนอยู่นะกระโดดอยู่ด้านหลังกูอะ
โดดอยู่
โดดจากนั้นมา
โดดอยู่
ใครโดดอยู่วะ
เอ้ยมึงลองมามอง โคตรมันเลยอยู่อะ
โดดอยู่อะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยต้นกล้า มาทำไม
ไอ้กูเห็น โดดลงจากนั้น
มาทำไมต้นกล้า เนี่ยมึงจะพากูมาตายไอ้เหี้ยต้นกล้า
มองไม่เห็นเรามองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยพากูมาตายสัตว์
กูเห็นนะเมื่อกี้กระโดดไปตรงไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยพากูมาตายไอ้เหี้ย ต้นกล้า
อยู่ตรงสีฟ้าผมยืนอยู่บนหัวสี
ไอ้เหี้ยโคตรมันจะอยู่
เหี้ยเรียบร้อย เรียบร้อย
ถ้าพี่จีอยู่สีฟ้าผมยืนอยู่บนหัวสีฟ้า
มีสีฟ้าอีกคนนึงนะมีสีฟ้าอีกคนนึงอะ
เดี๋ยว
สีฟ้าที่แบบคนไม่เนียน
ดูดิไอเอมาดูกูดิ
ฟิว
มาดูที่ซ่อนกูดิ
เหี้ยคนเหี้ยเลย
เลย
มันไม่เนียนเลยนะ
เดิมเหรอ อยู่ที่เดิมเหรอบู
ไม่เจอ
โอตี
เออกูอยู่ที่เดิมอ่ะเอกูอยู่ที่เดิมอ่ะ มันไม่เนียนเลยนะเว้ย
อยู่ที่เดิม
มันไม่เนียนเลยนะ
ไม่เห็นได้ไงวะ ว่าไม่เห็นได้ไง
กูมองไม่เห็นเนี่ย
เออเกมเนียนมาก
นี่ทำหัวโชว์เลยทำหัวโชว์
ไม่เนียนเลยเว้ย
ไหนวะ
กูไอ้ต้นกล้าไม่เนียนเลยใช่ไหม
เออแบบโคตรเหี้ยเลย
ไหนวะมึงกระโดดกันดิ
นั่นแหละมึงเห็นนั่นเลย
กูไม่เห็นเสาตรงนี้ปะเออเนี่ยตรงนี้ไม่หมดรอบเลยเว้ย
เนี่ย
เดี๋ยวบอก
ไอ้บัสกูมีอะไรบอกกูอยู่ไอ้ตรงที่มึงแบบจุดเริ่มต้นเลยกูอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยทีก่อนเดี๋ยวมันเหลี่ยม
กูอยู่ไอ้ตรงจุดเริ่มต้นอ่ะมึงจำได้ไหม
เออ
มิสเตอร์บู
no ไม่ได้ ไม่ทัน
เรียบ
ไม่สูตรวิค่าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหม